วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องบด เอส เจ็ดสิบ Typhoon นะครับเวอร์ชันสองนะครับ ก่อนอื่นเลยครับตัวสีขาวกับตัวสีส้มเนี่ยเป็นเวอร์ชันสองเหมือนกันนะครับแต่สีขาวเนี่ยจะเป็นล็อตก่อนหน้านี้นะครับส่วนสีส้มเนี่ยเป็นล็อตล่าสุดนะครับเป็นสี limited นะครับสิ่งแรกเลยฮะที่ Typhoon Thailand นะครับพัฒนา ที่ความแตกต่างจากเครื่องตัวเดิมมาพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับก็คือ ในเรื่องของ ที่วางตัว dosing นะครับซึ่งรุ่นรุ่นก่อนหน้าเนี่ยยังไม่สามารถที่จะวาง dosing ทั่วไปได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเวอร์ชันนี้นะครับสามารถที่จะวาง dosing ตรงนี้ได้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองนะครับ ตัวท่อตัวที่ปล่อยกาแฟออกมานะครับด้านรอบๆเนี่ยจะมีช่องอยู่ทำให้แมลงหรือจิ้งจกนะครับเข้าไปพาดเมมบอร์ดนะครับที่เคยเจอปัญหาทำให้เมมบอร์ดช็อตนะครับก็ต้องเปลี่ยนเมมบอร์ดนะครับส่วนในรุ่น ล็อตล่าสุดเนี่ยฮะเขาปิดช่องทั้งหมดนะครับทำให้ไม่มีพวกแมลงหรือ พวกจิ้งจกเข้าไปได้เลยนะครับอ่า อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยที่ Typhoon พัฒนามานะครับก็จะมีเรื่องของพัดลมนะครับซึ่งในการทำงานของ เอส เจ็ดสิบ Typhoon เนี่ย ทำงานวันหนึ่ง สองถึงสามร้อย แก้วได้สบายอยู่แล้วนะครับแต่ Typhoon ก็ยังพัฒนาในเรื่องของพัดลมเพื่อช่วยระบายความร้อนของมอเตอร์ มาอีกนะครับเพราะนั้นการทำงานน่าจะทนกว่าเดิมมากๆนะครับส่วนตัวโถนะครับก็ยังคงเป็นโถกรองแสงเหมือนเดิมนะครับตัวนี้สำหรับผมมันเขาใส่ใจมามากๆนะครับในเรื่องของโถกรองแสง นะครับ ช่วยกรองได้หนึ่งชั้นนะครับการปรับเบอร์บดนะครับก็จะปรับอยู่ในช่วง ตรงนี้เลยนะครับเราจะคอย เปลี่ยนเบอร์บดตรงที่เป็นก้านตัวนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนเบอร์บดเราจะกดตัว ด้านหลังตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับเบอร์บดนะครับเบอร์บดที่ใช้สำหรับเอสเปรสโซ่จะอยู่ในช่วงเบอร์สองถึงเบอร์สี่นะครับสำหรับเครื่องบด เอส เจ็ดสิบ Typhoon นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมเซตไว้ที่เบอร์สามก่อนนะครับถ้าเราปล่อยเซตเสร็จแล้วถ้าเราปล่อยตรงนี้นะครับมันก็จะล็อกนะครับ ทำให้เบอร์บดเขาค่อนข้างนิ่งมากๆนะครับทีนี้เป็น เริ่มต้นวิธีการใช้งานเราก็จะเปิด ปุ่มด้านข้างเพื่อที่จะเปิดตัวเครื่อง บด เอส เจ็ดสิบ อ่าโอเคสิ่งแรกที่เห็นเลยครับหน้าจอนะครับจะมีปุ่มอยู่ประมาณห้าปุ่มนะครับอ่าเป็นแบบทัชสกรีนนะครับตัวแรกที่เราเห็นเนี่ยที่กระพริบอยู่เนี่ยเป็นรูปถ้วยกาแฟหนึ่งถ้วยนะครับก็หมายความว่า ตอนนี้ครับรูปกาแฟหนึ่งถ้วยเราทำงานที่ฝั่งนี้อยู่นะครับหน้าจอขึ้นที่ สามจุดห้า วินาทีก็แสดงว่าเราทำงานอยู่ที่ สามจุดห้า วินาทีนะครับเดี๋ยวลองบดดูครับอ่า ส่วนฝั่งนี้ครับเป็นรูปถ้วยสองถ้วยนะครับ หน้าจอขึ้นอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด วินาที แสดงว่าทำงานอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด วินาที นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับเป็นระบบแมนนวลนะครับ ถ้าเราสัมผัสกาแฟก็จะออกมา ถ้าเราปล่อยนะครับ กาแฟก็จะหยุดบดนะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงาน เดี๋ยวเราลองบดดูนะครับ วิธีการบดเราจะกดปุ่มตรงนี้ด้านล่างนะครับ ถ้าใช้เป็นบาสเกตของ Robot Manual Espresso นะครับ เราปรับตรงนี้นะครับ ขยับขึ้นมา แล้วเราก็ใช้ตัวก้นบาสเกตดันได้เลยนะครับ บดที่ สามจุดห้า วินาทีนะครับ ได้กาแฟอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้ากรัมนะครับ ส่วนค่านี้ครับ เป็น double shot นะครับ รูปกาแฟสองถ้วยนะครับ ก็บดอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองบดดู ยี่สิบห้ากรัมนะครับ ก็ถือว่าบดเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการกาแฟ ยี่สิบ กรัมครับ เราก็ต้องลดระยะเวลาลงมานะครับ ต้องกะเอาตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเซตเวลานะครับ เราควรจะเอากาแฟที่เราบดออกมาเนี่ยมา test ก่อนว่าเบอร์บดพอดีแล้วหรือยังนะครับ หมายความว่าถ้าเบอร์บดหยาบเกินไปนะครับ แล้วบดออกมาเนี่ย น้ำไหลผ่านเร็ว ผ่านกาแฟเร็ว แสดงว่าเบอร์บดไม่ได้นะครับ เราก็ต้องปรับเบอร์บดให้ละเอียดขึ้น พอเราปรับเบอร์บดให้ละเอียดขึ้นครับ การบดของเขาก็จะนานขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้ได้เบอร์ที่พอดีแล้วเราค่อยมาเซตระยะเวลานะครับ วิธีการเซตง่ายๆเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยเซตเหมือนกันหมดเลยนะครับ วิธีการเซตเราจะกดปุ่มที่เราจะทำงานนะครับ ค้างไว้จนหน้าจอกระพริบ แบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการ ยี่สิบ กรัมนะครับ เราก็กะเอาแล้วก็ลดระยะเวลาลงมานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองสัก หกจุดสอง นะครับ พอเรา คิดว่า หกจุดสอง วินาทีเนี่ยได้ ยี่สิบ กรัม เราก็กดตรงกลางเพื่อ confirm นะครับ ตรงนี้เป็นการกะนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะ ตอนนี้เราได้กาแฟอยู่ที่ สิบเก้า กรัมนะครับ ถ้าเราต้องการ ยี่สิบ กรัมก็เซตแล้วก็เพิ่มเวลามานิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราไม่เซตเราก็ใช้ระบบ manual ก็ได้นะครับ วางไว้กดตรงนี้กะเอา แค่นี้เลย อ่ะ ยี่สิบ กรัมพอดีนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเซตนะครับ การใช้งานนะครับ แต่สำคัญอย่างที่บอกเลยครับ ก่อนที่เราจะมาเซตปริมาณแล้วก็ระยะเวลานะครับ ให้เราได้เบอร์บดที่พอดีก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งาน แล้วก็มีคำถามนะครับที่ถามมาว่าตัวไต้ฝุ่น เอส เจ็ดสิบ นะครับเวอร์ชันสองเนี่ยเป็น on demand สามารถทำเป็นแบบ Single Dose หรือช็อตต่อช็อตทำได้ไหมทำได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันดับแรกก็ถอดตัวโถออกมาก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ตัวที่ตบไล่ผงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ รุ่นของเขาเลยนะครับไต้ฝุ่น เอส เจ็ดสิบ ตัวนี้สามารถใช้กับไต้ฝุ่น เอ็ม เอฟ วัน ได้ด้วยนะครับ แนะนำให้ติดไว้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีส่วนที่สำคัญในการที่เราจะใช้ทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ นอกจากการทำงานแบบซิงเกิล นะครับ ถ้าใช้แบบนี้นะครับ เราก็จะใช้วิธีการชั่งกาแฟด้านนอกก่อน นะครับ ยี่สิบจุดสอง กรัมนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ที่ด้านบนได้เลยนะครับ ปิดฝาครับ แล้วก็กดบดนะครับ ในการบดแบบซิงเกิลนะครับ เราจะบดประมาณสองรอบนะครับ รอบแรกเนี่ยบดกาแฟออกมาหมด แต่รอบที่สองเนี่ยเราจะบด เปิดให้เครื่องทำงานเพื่อที่เราจะตบไล่ผงให้ออกมาให้หมดนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราตบตอนที่เครื่องไม่ได้ทำงานนะครับ ผงกาแฟอาจจะออกมาไม่หมด เพราะมันจะมีตัวกวาดออกมาด้วยนะครับ เราก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็กด ถ้าเราไม่อยากกดสองครั้งครับ เราตั้งค่า single dose ที่เราไม่ค่อยได้ใช้งาน ตั้งเวลาไปที่ ยี่สิบ วินาทีก็ได้นะครับ เราจะได้กดไปทีเดียวแล้วเราก็กดตบไล่ผงต่อได้เลยในรอบเดียวนะครับ อ่ากาแฟก็ออกมาประมาณ ยี่สิบ กรัมพอดีนะครับ แทบจะไม่มีผงคงค้างเลยนะครับ วิธีนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งข้อดีของไต้ฝุ่น เอส เจ็ดสิบ เวอร์ชันสอง ครับผม